Behold the might of a warrior woman! None will stand against us!
Protect ally turret.
None will stand against us!
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง buztercall นะครับ โอเค วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ตัวใหม่กันที่มีชื่อว่า Moonstar เป็นฮีโร่สายโจมตีไกล จุดเด่นของเธอก็คือสามารถควบคุมมอนสเตอร์ให้ช่วยเธอต่อสู้ได้ สกิล passive มูนสตาร์สามารถฝึกมอนสเตอร์ให้ช่วยต่อสู้ได้ รวมทั้งได้รับ EXP และทองจากมอนสเตอร์ มอนสเตอร์จะสามารถช่วยมูนสตาร์โจมตีเป้าหมาย และมอนสเตอร์แต่ละชนิดจะสามารถเปิดใช้งานสกิลที่ 3 ของมูนสตาร์ที่แตกต่างกันออกไปได้ สกิลที่ 1 เมื่อมูนสตาร์หรือมอนสเตอร์ที่ช่วยต่อสู้สร้างความเสียหาย จะสร้างสัญลักษณ์บนเป้าหมาย และได้รับทัศนวิสัยของเป้าหมายทับซ้อนได้สูงสุด 5 ชั้น เมื่อกดใช้มูนสตาร์จะยิงศรประกายดาวหลายครั้ง ใส่เป้าหมายที่อยู่ในรัศมีเพื่อสร้างความเสียหายกายภาพจำนวนครั้งที่โจมตีจะเท่ากับจำนวนสัญลักษณ์เมื่อมูนสตาร์หรือมอนสเตอร์ที่ช่วยต่อสู้เคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สกิลที่ 2 มูนสตาร์พุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดพร้อมยิงธนูใส่ศัตรูได้สูงสุด 3 รายที่อยู่ใกล้เคียง สร้างความเสียหายกายภาพและลดความเร็วของเป้าหมาย พร้อมเพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับตนเอง สกิลที่ 3 จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมอนสเตอร์ที่เราจับมา แบบที่ 1 เมื่อจับแมงมุมยักษ์หรือลิงโบราณ การโจมตีทั่วไป 3 ครั้งต่อไปของมูนสตาร์จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และการโจมตีครั้งที่ 3 จะทำให้เป้าหมายอยู่ในสถานะหวาดกลัว แบบที่ 2 เมื่อจับผู้ปล่อยวาง หรือปีศาจร่างมนุษย์ให้ช่วยต่อสู้มูนสตาร์จะได้รับโล่และเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็ว เมื่อเอฟเฟกต์สิ้นสุดลง ค่าโล่ที่เหลือจะเปลี่ยนเป็นค่า HP ในจำนวนที่เท่ากัน สำหรับสกิล ulti มูนสตาร์จะเข้าสู่สถานะพิเศษ เพิ่มพลังโจมตีรวมถึงเพิ่มความเร็วการโจมตีให้ตนเอง และลดเวลา cooldown ของสกิลที่ 2 ลงเป็นจำนวนมาก พร้อมกับเพิ่มความเร็วการโจมตีและความเร็วการเคลื่อนที่ให้กับมอนสเตอร์ที่ช่วยต่อสู้ และนี่ก็เป็นการรีวิวสกิลเบื้องต้นของตัวละครที่จะเข้ามาใหม่นี้นะครับ ตัวละครนี้มีชื่อว่ามูนสตาร์นั่นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
None will stand against us.